ก็คือจุดเริ่มต้นเดี๋ยวผมเท้าความก่อนนะคือทางเต็นท์จุดๆเขาไปซื้อรถกับลูกค้ามาถูกไหมพี่
ใช่ครับพี่ไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงแต่ถ้าพี่รู้มาก็คือว่า
อ่า
ขอกันมาใช้
อ่าซึ่งราคามันก็น่าจะถูกกว่าในตลาดเยอะพอสมควรถูกไหมพี่
ก็ถูกกว่าราคาที่ซื้อมาหลักล้านครับ
โอ้โหอ่า
ใช้คำว่าหลักล้านนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยก็คือมีการคุยกันแล้ว
อ่าครับผม ครับ
ว่า ซื้อมาใช้
อ่าซื้อมาใช้
ซื้อมาใช้ก็เลยเป็นการให้กันมา
อ๋อ
ขายกึ่งให้
ก็คือไม่ได้บอกว่าซื้อมาขาย
ใช่ครับเป็นการ
อ่า
ขายกึ่งให้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เราก็มาบุกกันที่ วี สิบ กาลาดนะครับเพราะว่าวันนี้ทางพี่ใหญ่ วี สิบ แกมีดราม่าอีกแล้วเกี่ยวกับรถ Porsche Panamera ที่กำลังเดือดบนโซเชียลเลยนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปถามพี่ใหญ่ให้ว่ามันเกิดประเด็นอะไรนั้นเพื่อนนะก็จะเป็น Porsche Panamera ตัวแบบนี้แหละเพื่อนที่เป็นตัวไฮบริดแล้วก็รู้สึกว่าจะไปวางเครื่องเบนซินมาเพราะว่าคันนั้นผมเคยรีวิวไปแล้วนั้นเพื่อนนะใครอยากรู้ว่าคันนั้นอะชนหนักชนเบาย้อนคลิปกลับไปดูได้นะที่ Ball VCK นั้นเพื่อนนะแต่คลิปนี้เดี๋ยวจะมาถามพี่ใหญ่ว่ามันมีประเด็นอะไรแล้วมันดราม่าอะไรบ้างใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไป
สนับสนุนโดย เอ เอ็น พี Performance รับโมดิฟายเครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น คัสตอมจูนบาย เล็บเอ็กจูนนิ่ง มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
ไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ วี สิบ กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้มา วี สิบ โอ้โหหลายเดือนมากเลยนะ
ใช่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 
แต่ว่าวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมาถามพี่ใหญ่เกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับก็ไม่เป็นดราม่าครับเป็นเพียงแค่อาจจะเป็นในเรื่องของการไม่เข้าใจกัน
อ่า อ่า
แล้วก็ อาจจะรู้ไม่ชัดเจน
อ่าครับผม
ประมาณนี้
ต้องต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าคลิปนี้มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับ Porsche Panamera ถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับเป็น Porsche Panamera วางเครื่อง
อ่าครับผม
แล้วก็ย้ำนะครับคันนี้เป็นคันเดียวและคันแรกในเมืองไทย
อ่าก็คือคันนี้ผมเคยมารีวิวกับพี่ใหญ่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่รีวิวตั้งแต่ตอนชนเลยแล้วก็
อ่า
ความเสียหายเลย
อ่าครับเดี๋ยวพี่ใหญ่เท้าความหน่อยพี่ว่าคันนี้มันเป็นอะไรทำไมมันถึงแบบมีดราม่าในโซเชียล
เบื้องต้นนะครับรถคันนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันก่อนว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วทำไมถึงได้เกิดเป็น
ครับ
Panamera เบนซินล้วน
อ่าครับ
เริ่มต้นนะครับคันนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาซ่อมที่อู่ วี สิบ กลาด
ครับ
แล้วเข้ามาซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยความเสียหายเนี่ยครับพี่ใหญ่เสนอไปก็คือน่าจะอยู่ประมาณห้าล้าน
ห้าล้าน
ใช่ครับแล้วก็ทางประกันภัยอ่ะก็มีการจัดซ่อมได้แค่วงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ซ่อมได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสาเหตุที่ว่าประกันเขามีกฎอย่างนั้น
อ่าครับ
พี่ใหญ่ก็เลยคุยกันว่าโอเคซ่อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่สามารถซ่อมกลับคืนสู่สภาพเดิมของมันได้
อ่า
ก็เลยเลือกที่จะวางเบนซินให้กับลูกค้า
อ๋อ
เพราะการการวางเบนซินเนี่ยเราสามารถมันเป็นเครื่องมือสอง
ครับ
ราคาก็จะถูกกว่าแล้วก็อยู่ในงบอยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
ครับประมาณนี้เลยแล้วก็
อืม
ความเสียหายเนี่ยครับบอกเลยว่าก็พอสมควรครับ
ค่อนข้างหนักใช่ไหม
มันก็จะพูดว่าหนักไหมก็ชนจากหน้าซ้าย
อ่า
โยบิดไปทั้งคัน
อ่า
บิดจนถึงต้องเปลี่ยนหลังคา
โอ้โห
ที่ทำเป็นคาร์บอนเพราะเปลี่ยนหลังคาครับเคสเนี้ย
ก็ถือว่าหนักนะทั้งคันเลยนะพี่ใช่ไหม
ก็บิดทั้งคันครับแล้วก็คันนี้ก็มีการเปลี่ยนสะโพกหลังด้วยเพื่อที่ให้เป็นตัวเบนซินล้วน
อ่าครับ อ่า
บอกกันเลยครับว่าคันนี้ก็วางเต็มจบจบเต็มครับ
อ่าถ้าเกิดใครที่ยังนึกภาพไม่ออกสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้ใช่ไหมพี่
ก็ย้อนคลิปไปดูก็ดูในเพจ วี สิบ กะลาดเลยครับว่า
อ่าครับผม
มันเป็นสภาพยังไงแต่สำหรับคันนี้พี่ใหญ่มองว่าก็วางไปได้สมบูรณ์นะครับ
อ่า ครับผม
แต่เพียงแค่ว่าจะเป็นดราม่าในเรื่องของความเข้าใจผิด
อ่า
ว่ารถคันนี้เนี่ยไฮบริดเสียไหม มีคนมาทักพี่ใหญ่ถามพี่ใหญ่มาว่าคันนี้ไฮบริดเสียไหมและ
อ่า ครับ
เป็นยังไงทำไมถึงวางก็คือเราก็พูดกันความจริงว่า
ครับ
รถคันนี้ชนมาค่อนข้างที่จะหนัก
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีคนทักมาด้วย
อ่าคนทักมาด้วย
ว่ามันยังไง
<laughs> อ่า
แล้วก็บอกเลยว่าทักมาเราก็จะคุยตรงๆเลยว่ามันคืออะไร
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ใหญ่เล่าหน่อยว่า
เนี่ยครับ
<coughs> มันมีประเด็นอะไรพี่
มันมีประเด็นก็คือว่าคันนี้ก็ได้มีการไปแจ้งกันว่ารถคันนี้ไฮบริดเสีย
อ่า
แต่จริงๆแล้วไฮบริดไม่ได้เสีย
ครับผม
ชนมาหนักจนถึงเครื่องยนต์
อ่าครับผม
จนถึงจะต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์
ครับ
นั่นแหละครับ
ก็คือจุดเริ่มต้นเดี๋ยวผมเท้าความก่อนนะคือทางเต็นท์จุดจุดเขาไปซื้อรถกับลูกค้ามาถูกไหมพี่
ใช่ครับพี่ไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงแต่ถ้าพี่รู้มาก็คือว่า
อ่า
ขอกันมาใช้
อ่าซึ่งราคามันก็น่าจะถูกกว่าในตลาดเยอะพอสมควรถูกไหมพี่
ก็ถูกกว่าราคาที่ซื้อมาหลักล้านครับ
โอ้โหอ่า
ใช้คำว่าหลักล้านนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยก็คือมีการคุยกันแล้ว
อ่าครับผม ครับ
ว่า ซื้อมาใช้
อ่าซื้อมาใช้
ซื้อมาใช้ก็เลยเป็นการให้กันมา
อ๋อ
ขายกึ่งให้
ก็คือไม่ได้บอกว่าซื้อมาขาย
ใช่ครับเป็นการ
อ่า
ขายกึ่งให้เป็นการขายกึ่งให้เนี่ยราคาก็จะดี
อ่าครับผม อ่าราคามันก็น่าจะถูกกว่าในตลาดค่อนข้างเยอะ
ไม่ไม่ถูกกว่าค่อนข้างเยอะก็ถูกกว่าเกินล้านครับ
โอ้โหถูกเป็นล้านเลยเหรอพี่
ถูกกว่าเป็นล้านครับเพราะขายกึ่งให้แล้วก็
อ่าครับพี่
รับรู้ว่ารถเสียหายอะไรยังไง
อ่าอ๋อคือทางจุดจุดเขาไปแจ้งกับลูกค้าว่าคันเนี้ยรถมันเสียหายค่อนข้างเยอะถูกไหมพี่
ใช่ครับทางเต็นท์ก็ไปคุยว่าคันนี้เสียหายค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ
มีประวัติคาร์แบ็คลิส
อ่า
ซึ่งคันนี้เนี่ยพี่ใหญ่บอกเลยนะครับประวัติก็เช็คที่ประกันภัยเลย
อ่า
ก็ซ่อมไปก็เบิกประกันมาค่าซ่อมประมาณเกือบสามล้านนะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถซ่อมคืนสู่เป็น
อืม
Panamera ไฮบริดได้เพราะค่าใช้จ่ายไฮบริดค่อนข้างสูงกว่า
อ่า อ๋อ
ซึ่งพี่ใหญ่ตีไปก็เกือบห้าล้านครับตอนนี้
อ่าครับอ่ะพอเขาซื้อรถกับลูกค้ามาเสร็จแล้วยังไงต่อพี่ใหญ่
เขาก็นำมาขาย
อ่ะนำมาขายไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ครับก็อย่างที่บอกครับว่าเงินเป็นล้านนะครับ
อ่า อ่า
เงินเป็นล้าน
ครับก็คือไม่ใช้แล้วเอามาขาย
ใช่ครับ
อ๋อ
พอเอามาขายเสร็จแล้วเนี่ยก็พี่ใหญ่ก็ไม่ทราบว่าเขาจะแจ้งว่ารถชนอะไรยังไงแต่เต็นท์รถทุกคนนะครับก็มีความสามารถในการดูรถอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ก็จะมีอยู่แค่ข้อที่หนึ่ง พูดความจริง
อ่า
บอกหมดหรือเปล่า
<laughs> ครับผม
คือ ชนหนักบอกชนเบา
อ่า
ชนน้อยบอกไม่ชนเลย
อ่า
อ่าจมน้ำบอกลุยน้ำอ่ากอไม้บอกไม่กอไม้
<laughs> ครับผม อืมอืมครับผม
อ่านะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่บอกความจริงกับคนที่ซื้อ
อ่าอันนี้ผมอยากรู้อะว่าพอเขามาขายในตลาดอะราคามันต่างกันเยอะไหมพี่ใหญ่
เขาขายต่ำกว่า หลักล้านครับล้านหนึ่งแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่า
โอ้
point อะครับเป็นยังไงถ้าเกิด
อ่า
point อะพี่บอกเลยว่าเคสเนี้ยเราบอกกับลูกค้าตามความจริง
อ๋อ อ่าครับ
ว่าซ่อมที่ วี สิบ นะ
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างหมด
ครับ
ตัวถังเนี่ยก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเสียหายค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เปลี่ยนให้หมดครับ
อ๋อ น่าจะเกิดการเข้าใจผิดกันเนาะพี่เนาะใช่ไหมคุยกันผิดใช่ไหม
อ่ะพี่ พี่ไม่แน่ใจว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเขามีคำถามถามอะไร
อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเผื่อเพื่อนจะได้แบบดูด้วย
และ ก็เดี๋ยวเราจะเอาคำถาม
อ่า
ก็มี
หลักๆเขาถามอะไรบ้างอะพี่ใหญ่
ก็มีคนทักมา
อ่า
เดี๋ยวพี่ใหญ่ก็ให้ดูเลยดีกว่าก็
ครับผม
เป็นเต็นท์รถทักมานะครับพี่ก็ไม่เอ่ยชื่อนะครับ
อ่า
<coughs> นี่นะครับสวัสดีครับผมเห็นพี่ทำคลิปลงคอมเมนต์หลายว่าไม่แน่ใจว่ามีเจตนาอะไรหรือครับเจตนาอะไรเจตนาต้องการสื่อว่ารถซ่อมออกไปดีครับ
อ่า อ่า อ่า
แรกผมดูรถตัวรถว่ามันไม่ชนเข้าเครื่องคุณอยู่ในเหตุการณ์เหรอครับที่คุณรู้ว่าคุณไม่นั่น
อ่า อ่า อ่า
พอผมทราบว่าก็รีบลงแก้ไขว่าผมขายตามความจริง
อ่า
ความจริงอ่ะมันอยู่สิ่งนั้นไหนวันแรกที่คุณดูอยู่แล้วแต่เพียงคุณจะพูดอะไรยังไงแบบไหนผมไม่รู้
อ่า ครับ
มันทำมาจบคนก็รับได้ใช่ครับคนรับได้อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเองอ่ะผมเองก็ต้องการจะสื่อว่ารถคันนี้วางมาดี
ครับ อ่าครับผม
ทำมาสมบูรณ์
ครับ
อ่าสิ่งที่ไม่ควรย้ำหรือลงไปคลิปทั้งๆนะครับพี่ไม่ได้ย้ำอะไรเลยพี่ย้ำแค่ว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุและซ่อมมาดี
อ่าครับผม
ผมไม่โทรหาพี่ไปตอนเช้าคุณจะโทรมาทำไมล่ะ
<laughs> ครับผม
คุณจะโทรมาทำไมอ่ะนี่นะครับเขาชื่อนี้จุดๆผมไม่รู้จัก
อ่า อ่า
วิธีการใช้คำพูดของว่ารถมันเสียหายอะไรหรือยังไงผมว่าบางครั้งมันจะเวอร์เกินไป
อ่า
เข้าใจนะครับว่าพี่อยากโฆษณาว่าซ่อมจบหรืออะไร
อ่า
เวอร์หรือไม่เวอร์เนี่ยพี่จะพูดอยู่คำแรกนะครับ
อ่า
คุณมาเห็นรถตอนชนเหรอ
อ่าใช่
อ่าแล้วคุณจะคุณรู้เหรอครับว่ารถเสียหายแค่ไหน
อ่าครับผม
อ่าแล้วสำคัญที่สุดนะครับรถคันนี้ผ่านการแอปพูฟจากประกันแล้ว
อ่า
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญว่าเสียหายจริง
ครับ
ถึงได้มีการอนุมัติการซ่อม
ครับ
และมีการ อนุญาตให้ซ่อมได้
อ่าครับผม
แต่สิ่งที่ผมรู้แน่นอนก็คือคุณรู้แน่นอนว่ารถชนถึงไหน
อ่า
คำว่าเต็นท์รถคือผู้ประกอบวิชาชีพรถยนต์และมีความรู้
ครับ ครับ
อ่าครับอ่ามาดูคำถามต่อไป
อ่า มาต่อ
แต่ถ้าเป็นไม่ได้รบกวนลบคลิปแล้วรบกวนหยุดคอมเมนต์ให้ผมเสื่อมเสีย
อ่า
ลบคลิปทำไมอะครับ
อ่าครับ
ผมต้องการที่จะสื่อว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงและให้ทุกคนเองอ่ะได้เห็นการซ่อมคุณควรจะขอบคุณผมด้วย
อ่าครับ ครับ
คุณได้ไม่อธิบายรถเยอะว่าชนยังไง
อ่าครับพี่
ชนแบบไหน รบกวนอยู่คอมเมนต์ทำความเสื่อมเสียคุณเสื่อมเสียอะไรล่ะครับ
อ่าครับ
เสื่อมเสียเหรอครับว่าวันนี้เนี่ยคุณขายความจริง
ครับ
คุณควรจะต้องนำคลิปที่เกิดขึ้นนะครับว่าผมซ่อมยังไงอ่ะไปเป็นจุดขายของคุณ
อ่า
ซึ่งมันจะดีกับตัวคุณเองเลยว่ารถคันนี้ชนมาขนาดนี้นะ
ครับ
ค่าซ่อมประมาณสามล้านเขาทำมาดีแล้วใครซื้อไปก็ยินดีเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
น่ะผมไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ไม่แน่ใจว่าพี่กำลังทำอยู่เพื่ออะไรรบกวนครับอ้าว
อ่ะ ครับผม
คุณสั่งผมลบคลิปแล้วมาบอกผมว่าไม่แน่ใจผมกำลังทำอะไรอยู่ก็ผมบอกตรงในนี้เลยว่าผมต้องการจะสื่อว่ารถเสียหายยังไงและผมย้ำนะครับรถคันนี้เนี่ยลูกค้าขายเพื่อให้นำไปใช้
อ่า ครับ อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยแต่ที่เราบอกอะครับทุกอย่างอะครับมันมีไซเคิลของมันอยู่
อืมอืมครับผม
มันควรที่จะเป็นตามที่คุยกันกับทางลูกค้า
อ่าครับ
ไม่ควรที่จะเป็นอะไรประมาณนี้
ครับซึ่งลูกค้าเขามามาปรึกษาพี่ใหญ่ใช่ไหมว่าทำไมคันนี้ราคามันถึงถูกกว่าในตลาด
คืออย่างนี้ครับขายกันน่ะด้วยความเชื่อใจและความสบายใจ
อ่า ครับผม
แล้วก็บอกกันเลยครับว่าเคสมันเกิดขึ้นแค่ว่าเราขายไปเพื่อให้ไปใช้
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณซื้อไปขายอ่ะพี่ใหญ่ก็พูดตรงนี้เลยครับคุณก็ไม่ควรที่จะซื้อปุ๊บแล้วรีบไปลงเลย
อ่า ครับควรจะใช้ไปสักพักก่อน
คุณ ควรจะไปสักพักหนึ่งอย่างน้อยสักเดือนหนึ่งเพื่อไม่ให้น่าเกลียด
อืม ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าบางทีเงินหมุน
อ่า
แต่คุณก็ควรที่จะบอกทุกอย่างให้หมด
อ่า
วันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้แล้วอะครับคุณก็ควรจะแชร์คลิปนี้
ครับ
ลงไว้ในเพจของคุณเพื่อช่วยในการตัดสินใจของลูกค้า
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็จะมีการขึ้นรูปรถชนรายละเอียดการซ่อมมาให้ดูด้วยเพื่อลูกค้าที่ซื้อคันนี้ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ครับ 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 ครับ
เราย้ำนะครับว่าทุกอย่างอะครับเราซ่อมออกมาสมบูรณ์และดี
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณได้มีคลิปตรงนี้รถคุณจะขายได้ง่ายขึ้น
อ่า
สำหรับใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแชร์กันเยอะๆ
ครับ
แชร์เพื่อที่ว่าสำหรับใครที่ตัดสินใจซื้อรถเต็นท์นะครับ
ครับ
มันมีมุมหลายๆอย่างเพราะบางครั้งเต็นท์ไปบอกกับเจ้าของรถว่ารถชนมาหนักไปกดราคาของราคาร้อยหนึ่งกดมาห้าสิบบาทกดมาห้าสิบบาทเสร็จแล้วพอมาขายอยู่กับตัวเองก็บอกว่ารถสวยรถดีหลายเต็นท์เป็นอย่างนี้เยอะครับแต่สำหรับเต็นท์นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเต็นท์ที่ขายความจริง
ครับ อ่า ครับผมเข้าใจเข้าใจเลย อ่าครับผม
เราก็ช่วยสนับสนุนให้เขาได้มีคลิปมีอะไรเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นพี่ใหญ่ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับเต็นท์นี้ก็น่าจะขายความจริงแล้วก็
ครับผม ครับ ครับ ครับ
มีเดี๋ยวเราก็จะขึ้นคลิปให้ขึ้นวิธีการซ่อมให้ขึ้นรายละเอียดให้หมดเลย
ครับ อ่าครับผม
เพื่อได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการซื้อรถคันนี้
ครับ ครับ
และได้สบายใจกันทุกฝ่ายเพราะเรามั่นใจว่า
อ่า
วี สิบ กะลาซ่อมถึงและทำถึงแน่นอน
อ่าถ้าใครอยากรู้ว่าคันนี้มันชนมาหนักหรือเปล่าย้อนคลิปกลับไปดูคลิปผมได้
ก็มีหมดครับที่ วี สิบกะลาก็มีที่น้องบอล
อ่า
VCK ก็มีแต่
ใช่เพราะว่าผมก็เพิ่งเอาไป test ด้วยตอนที่ทำเสร็จถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับน้องบอลไป test แล้วแต่ว่าหลายคนก็มีการคอมเมนต์มาว่าเครื่องเบนซินอะไรยังไงก็เราก็
อ่า อ่า
จะคุยกัน
โอเคได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวผมถามต่อได้ไหมพี่ใหญ่ว่าไอ้
แล้วก็
Porsche Panamera Hybrid ตอนนี้มันมีปัญหามันยังน่าเล่นอยู่ไหมพี่ใหญ่
อ่ะเราพูดกันก่อนเลยครับเบื้องต้นนะครับสำหรับ เก้าเจ็ดศูนย์เป็นไฮบริดตัวแรกของ
ครับผม
Panamera
ครับผม
และเป็น Panamera ตัวแรกปัญหาค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันรุ่นที่เป็นอยู่คือ เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง ปัญหาจะน้อยกว่า อาจจะมีปัญหาแค่เรื่องปั๊มน้ำเรื่องอะไรจุกจิกไม่มากครับ
อ๋อ อ่าครับ
ไม่จำเป็นถึงจะต้องยกลงเบนซินล้วน แต่คันนี้ที่เรายกลงเบนซินล้วนเนี่ยเหตุผลเดียวคือว่ามันซ่อมเป็นไฮบริดไม่ไหวแล้ว
อืม อ่าคือมันชนมาหนักด้วยใช่ไหมพี่
ค่าซ่อมไปไม่ถึง ค่าซ่อมมันไปไม่ถึงครับ
โอเคเข้าใจเลยเข้าใจเลย
คืองบในวงเงินทำไม่ได้
อ่าครับ
แล้วก็ในเงื่อนไขมันต้องเป็นประมาณอย่างนี้เท่านั้น
ครับ แต่ว่าตอนนี้คือ Panamera Hybrid ก็ไม่ได้น่ากลัวถูกไหมพี่
ไม่น่ากลัวครับใครซื้อซื้อเลยใครซ่อมบอกกันเลยมันไม่ยากขอเพียงแค่คุณนะครับ
อ่าครับ อ่า อ่า
เลือกรถให้ดีเลือกคนขายที่ดี
อ่า ครับผม
นั่นแหละครับ
โอเคได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากช่องทางการติดต่อ วี สิบ หน่อยครับ
วี สิบ กะรัตนะครับเราทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับอยากหล่ออยากแรงอยากดังอยากสุดนะครับปรึกษาพี่ใหญ่ได้ต่อที่เพจ วี สิบ กะรัตและวันนี้เรากำลังมีพวงมาลัยของ Porsche แต่งนะครับในราคาดีนะครับ หนึ่งเก้าเก้า นะพวงมาลัย บี เอ็ม เก้าพันเก้าร้อย ใครอยากได้พวงมาลัย M พวงมาลัยสปอร์ตของ Porsche นะครับเข้ามานะครับราคาพิเศษและรถชนบอกพี่ใหญ่ใครข้องใจเรื่องไหนพี่ใหญ่ยินดีให้คำปรึกษามีปัญหากับประกันเราลุยแทน
โอเคได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ติดตามครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้ก็พามาหาทางพี่ใหญ่ วี สิบ นะครับมาพูดประเด็นดราม่าเกี่ยวกับรถ Porsche Panamera ที่กำลังเดือดบนโซเชียลเลยนั้นเพื่อนนะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยคลิปหน้าจะไปถ่ายรถอะไรก็สามารถกดติดตามกันมาได้หรือว่าใครที่อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับรถไฮบริดอีกเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสว่างๆก็เดี๋ยวจะถ่ายรถ Porsche Panamera ที่ชนมาหนักๆเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเพื่อนนะใครชอบกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.